ส่วนในใหม่ 29 ยอดหรือในนพดลคนนี้นะคะเขาสารภาพโอ้โหแล้วเรื่องราวเขาเนี่ยนอกเหนือจากสารภาพแล้วเหมือนแบบระบายความในใจถ้าเป็นจริงนะ
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อนะแต่ลองฟังดูคุณผู้ชมเชื่อไหมเขาบอกว่าเขาจบชั้นปวชในกรุงเทพพื้นเพเป็นคนเชียงใหม่ชีวิตหักเหเมื่อปี 2560 ตอนนั้นเนี่ยแฟนผมเนี่ยไปมีอะไรกับพ่อเลี้ยงของผมผมสติแตกเลยพยายามผูกคอตายแต่ก็รอดมาได้เพราะมีโจรมาขโมยมะม่วงบนต้นไม้ที่จะผูกคอตายพอดีเอาเกี่ยวอะไรกันหลังจากนั้นก็เริ่มเดินสายเข้าทางโจรไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเพื่อนบ้านใช้เวลา 3 ปีแล้วในการทำงานตรงนี้ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มา 6 แห่งในพื้นที่ศรีหนุวิลแล้วก็พระศรีหนุจังหวัดปอยเปตที่กัมพูชาหลอกลวงคนมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหลอกพัสดุ romance scam หลอกเทรดบิตคอยน์ทำมาหมดแล้วเกือบทุกอย่างแล้วครั้งหนึ่งมากที่สุดคือหลอกให้ผู้หญิงคนหนึ่งหลงรักได้เงินมา10 ล้านกว่าบาทสุดท้ายไปเจออาเหลียงบอสใหญ่ได้รับมอบหมายงานใหญ่ให้มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเป็นคนคอยพาคนกลับเข้าไปเป็นคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาจะพาไปส่งที่ปอยเปตตรงชายแดนตรงข้ามอรัญญประเทศแล้วเดี๋ยวบอสจะส่งคนพามารับไปต่อได้ค่าจ้างหัวละ 5,000 บาทยาเสพติดมีไว้ขายให้กับชาวจีนที่มาเที่ยวในไทยส่วนปืนมีเอาไว้ป้องกันตัวถามป้องกันตัวจากใครเขาบอกก็ป้องกันตัวจากอาเหลียงบอสใหญ่นี่แหละหลังๆเบี้ยวงานเขาบ่อยกลัวเขาจะมาเอาชีวิตเคยถูกจับกุมข้อหาวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่สภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีณตอนนี้โดนแจ้งข้อหาค้ามนุษย์นะคะข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวข้อหามีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติข้อหาครอบครองยาไอซ์ครอบครองปืนแล้วก็กระสุนปืนถูกดำเนินคดีนะคะในจังหวะที่เขาพูดอยู่นี่ยกมือไหว้ปลกปลกแล้วก็
มีลูกไหม
ครับ
ร้องไห้ด้วยฟังหน่อยนะคะ
อืม
เดือดร้อน เพราะว่าพูดขอโทษ ที่ผมทำ เพราะถ้า ผมไม่ทำตัวผม ไม่กลัวตาย ญาติพี่น้องผมเดือดร้อน เพราะว่าพูดไว้ว่า ถ้าผมไม่ทำ เขาเอาญาติพี่น้องผมหมด
ใครพูด
พอ ผมเนี่ย
บอส
ใช่ครับ ผมไม่ได้อยากทำ
เรามีลูกไหมเนี่ย
มีครับ
กี่คน
3
แล้ววันนี้วันเด็กไม่คิดจะพาเขาไปเที่ยวเหรอ สามารถพาไปเที่ยวได้ไหม เพราะ
ขอโทษ
โอ้เขาสะอื้นโอ้ยอยากจะร้องไห้ไปด้วยเลยพี่
อืม ทำไม
บ่ายหยกคัดจมูก
เรื่องมันเศร้าไง
เขาก็บอกว่าปมเหตุมาจากครั้งแรกเนี่ยเจอเมียไปมีอะไรกับพ่อเลี้ยง
ครับ
เลยช็อกหลังจากนั้นเข้าทางเดินทางโจรเลยแต่ตำรวจไม่เชื่อเลยนะคะ ฟังแล้วตำรวจไม่เชื่อเลยแม้กระทั่งเขาร้องไห้ก็ตาม แล้วก็บอกว่าหลักฐานเนี่ยคือมันมัดแน่นเลยว่านายคนนี้เนี่ยเป็นตัวการสำคัญของขบวนการที่หลอกลวงเหยื่อข้ามไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านไปตกนรกอยู่ที่นู่นนะคะเพราะว่ามีความเชื่อมโยงกับหัวหน้าขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่นะคะแล้วก็สืบทราบว่าเป็นหนึ่งในขบวนการยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ลาดพร้าวอีกตำรวจก็เลยประชาชนขออภัยนะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบบอกว่าจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยนะต้องไปทางหน่วยงานราชการนะเขามีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะเขามีเส้นทางให้ไปทำงานต่างประเทศอยู่อย่าไปตามที่เขาประกาศตามโซเชียลมีเดียมันไม่น่าเชื่อถือมันอันตรายหรือมันอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตก็ได้ถึงตายเลยนะคะถ้าใครพบเห็นขบวนการแบบนี้หรือเข้าข่ายขบวนการแบบนี้ติดต่อผ่านทางเพจ
ครับ
Facebook สืบนครบาลได้นะคะเพจชื่อสืบนครบาล
ครับ
IDMB มีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ตลอด 24 ชั่วโมง
อืม